เมื่อความรักโทรหา แต่คุณไม่รู้จะตอบอย่างไร ให้พวกเขาช่วยคุณตอบกับกลุ่มศิลปิน Calling Love สอง ด้วย สิบ บทเพลงเพราะๆซึ้งๆ
สวัสดีค่ะ ชาชาลิตาลำนรงค์ค่ะ Project Calling Love สองอะค่ะก็มาร่วมงานได้ไงก็คือเอ่อพี่พี่ถาค่ะคุณสถาพรนะคะก็ก็เหมือนคุยกับชาชาว่าเออเนี่ยมีซิงเกิลใหม่ให้ชาชานะอยู่ในอัลบั้มนี้ก็คือบอกปุ๊บก็ได้อยู่ปั๊บเลยอะค่ะแล้วก็เอ่อก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจด้วยเพราะว่าเหมือนอัลบั้มนี้มีแต่แบบศิลปินที่ แบบว่าดังๆทั้งนั้นเลยค่ะแล้วเราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งก็รู้สึกดีใจ
หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที อย่าโทรมาหลอกกันให้ฉันมี
จริงๆใช่เป็นคนไม่ค่อยคุยโทรศัพท์ค่ะแต่ว่าถ้าจะเป็นโทรศัพท์ส่วนมากจะเป็นแบบว่าอืมแชทอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่าก็ถ้าถ้าโทรอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยสมัยแบบตอนไม่ใช่สมัยสิมันก็ไม่นานมากนะก็การแบบตอนที่อยู่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทะเลาะกับเพื่อนหรือเพื่อนพยายามจะโทรมาเราก็แบบแบบยังไม่อยากรับสายอะไรอย่างงี้
หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที อย่าโทรมาหลอกกันให้ฉันมีความหวัง ถ้าไม่พร้อมจะกลับมาอย่าเล่นอะไรกับความรู้สึก อย่าเอาฉันเป็นคนที่คั่นเวลา